เออ
แม่งลอยมาเลย
ฮะแล้วก็แบงค์นะตอนนี้แบงค์ทำคอนเทนต์มีถ่ายหนังที่แบงค์มีความสามารถอะ
อืม อืม อืม
ครับ
แบงค์มาทำนะเรื่องการตัดต่อใช่
ถ้าส่วนใหญ่ถ้าเป็นแบงค์ถ่าย
ใช
ฝีมือแบงค์เลยนะ
่
เลย
ต้องบอกว่าต้องยกเขาเรียกว่าอะไรอะ
เครดิต
ยกเครดิตให้แบงค์เลยเพราะว่าการตัดต่อเอ่ยนะไม่ว่าจะเป็นหนัง
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรต่างๆนานานะฮะรวมถึงคลิปนี้ด้วย
ครับ
นะฮะเป็นฝีมือของแบงค์คนเดียวเลยถือว่าเรามาอยู่ด้วยกันถือว่าช่วยกันสนับสนุนนะ
อืม
ต้องบอกก่อนว่าการที่มาอยู่ด้วยกันได้เนี่ยศีลแม่งต้องเสมอกันเว้ย
อืม
ถ้าศีลไม่เสมอกันมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้
ใช่
ถูกไหม ตอนเนี้ยมึงศีลกี่ข้อวะ
72
อุ้ย
เยอะกว่าพระสงฆ์อีกไอ้
ใช่เหรอ
อ่านวนไปวนมาอยู่งั้น
สัตว์เอ้ย
เราก็ตึงๆมาตลอดอะเนาะนะก็จนทุกวันนี้นะครับก็
อาจจะมีหย่อนบ้างแต่เราก็ดึงให้ตึงกลับมาเหมือนเดิม
โอ้ย โอ้ยแต่ตอนอยู่กัน7 คนแล้วมีแขกรับเชิญอะไรเยอะแยะมากมายเราเจอ
เออ
อืม
โอ้ยถ้าดูย้อนหลังได้ทั้งตลกทั้งเน็ตไอดอลเยอะมาก
เยอะเยอะ
เยอะ
ใช่
เยอะมากแต่ตอนนี้แค่เราไม่เชิญเข้ามาเอง
ใช่
อืม
เราก็เชิญได้หลายหลายคนนะ
ใช่ ช่วงที่เรามาครบ7คนแล้วนะมาเจอกับ
ครับ
เพจน้องอีก
อ่ะใช่ใช่
อืม
มาเจอเพจน้องนะฮะเพจน้องอาร์ม
คนละ 100 200
แล้วก็มีแบบว่าเราทำแบบให้สังคมก็มีนะแบบว่า
อ๋อมี
ไฟไห
ไฟไหม้ที่ตากสิน
ม้ตากสินนี่ที่ออกข่าวดังเลยไฟไหม้ตากสิน
ใช่ น่าจะ 100,000
นะฮะ 100,000นะฮะไปช่วยนะครับแล้วก็น้ำท่วมที่
น้ำท่วม
ที่อยุธยาใช่
บางบาน
อย่า
บางบานเนี่ย3จุด
อืม
นะผมถอดแหวนเลยวงหนึ่งอะตอนนั้นทองมันรู้สึกจะเท่าไหร่วะ
25,000 27,000
ประมาณ 27,000 อะถอดทอง
แล้วก็เด็ก เด็กที่กาญจนบุรีที่เป็นพวกนักเรียน
เอาน้ำเลย
อ่าใช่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 
ใช่เด็กที่กาญจนบุรีโอ้โหเยอะ
ก็ คนชรา
มูลนิธิ
ว่าโรงเรียนอีกไหนจะสร้างเจดีย์พระมหาเจดีย์อีกเราก็ไม่ได้ว่า
โอ้ ได้
ทำเพจผีเราก็ช่วยสังคมด้วยนะช่วยเพื่อนพี่น้องด้วย
ครับ
นะฮะอะไรที่เราช่วยได้เราก็ช่วยแล้วก็มาเจอกับน้องนะช่วงนั้นเนาะมาเจอกับน้องอาร์มนะขอพูดหน่อยแล้วกันนะฮะเจอเพจ
ใช่ใช่
เรื่องของผี
ครับ
นะฮะแล้วก็มาอยู่ด้วยกันนะครับจนวันหนึ่งที่ไอ้เหี้ย
โอ้ยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเป็นหลายปีเหมือนกันน้องๆก็ไปด้วยกันเหมือนติดกันตลอดเหมือนกัน
นะ ก็นั่นแหละนะครับทุกคนนะครับก็ เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับแล้วก็ น้องก็ตอนนี้ก็น่าจะอยู่รอบๆนี่แหละนะก็
ใช่
มีช่วงหนึ่งที่ไม่ได้ไปไลฟ์ด้วยกันเพราะว่าบางคนคิดว่าทะเลาะกันไม่ได้ทะเลาะนะคือน้องมันเกรงใจพวกเรา
ยัง ใช่
เพราะบางทีเราไปช่วยตะโอบ้างช่วยเพจนู้นบ้างมัน
ว่าตอนนั้นเรารู้จักคนเยอะมาก
ใช่เพราะเราไม่ได้ช่วยแค่น้องเดียวเราช่วยหลายทีมน้องมันก็เกรงใจ
ใช่ ใช่ ใช่
แต่ถ้ามีปาร์ตี้
ใช่มา
มาตลอด
รวมกัน
มาตลอด
รวมสนุกสนุกนะครับแล้วก็จน อาร์มเสียไปก็จะมีพวกไอ้เจ้าเจ
ใช่
นะพวกเจ้าเจมานะฮะ
เป็นคนแนะนำให้ได้รู้จักกับพวกเจ
อาร์มเนี่ยอาร์มเป็นคนแนะนำแต่ที่แรกผมว่าผมไม่เอาแล้วเพราะว่าผมเข็ดแล้วอยากอยู่แค่นี้พออาร์มบอกพี่น้องผมคนนี้เนี่ยไอ้เพื่อนผมคนนี้เหมือนผมเลยอะไรอย่างเงี้ยนิสัยเหมือนผมเลยก็เลยแบบ อ่ะไปคุยเราก็ไปคุยเสร็จปุ๊บ แล้วมาได้รู้จักกัน รักกันนะฮะรักกันเหมือนเจ้าอาร์มเลยนะก็รักก็อยู่กันพี่น้องนะก็เราก็ไปด้วยกันตลอดอยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นพี่เป็นน้องกันมากกว่า
ครับ
นะฮะเพราะว่าการเป็นพี่เป็นน้องกันอ่ะอยู่ด้วยกันแล้วไม่ทะเลาะกันอ่ะมันรู้สึกอยู่กันสบายใจมากกว่า
ครับผม
ต้องคุยมีปัญหาไงคุยจบนี้อยู่แล้ว
ไม่ถามถ้าถามว่า มีทะเลาะไหมมี ทะเลาะมีไอ้เหี้ยลาดกระบังเหมือนกันเลย
ไม่ได้ถึง
จะเป็นพ่อบ้านไง
ฮะ
น้อย
อ๋อเฮ้ยขาดมาเลยไง
โต๊ะน้ำหมดแล้ว
ใช่ใช่
หมดแล้วหมดแล้ว
เฮียมึงแห้งแล้วเหมือนกันเนี่ย
มีปัญหา
ค้าง มี
มันคุยกันตลอดนะตอนนี้นะครับ7 คนนะต้องบอกก่อนว่ามีปัญหาหรือมีอะไรแล้วแต่มันคุยกันตลอดนะครับแล้วก็เราทำเป็นธรรมเนียมเวลาทะเลาะกันหรืออะไรกันเราจะคุยกันตรงนั้นเลย
ใช่ ใช่
นะฮะเราจะไม่ทิ้งระยะเวลาเราจะไม่ยืดเวลากันเด็ดขาดเพราะว่าการยืดเวลาเนี่ยมันทำให้การขุ่นเคืองหมองใจ
มันต่างคนต่างคิดไปคนละแบบไง
ขุดเครื่องหมองใจ
นะฮะมันก็เลยรีบคุยกันดีกว่านะฮะแผลใหม่ๆอ่ะช่วยกันทายามันจะรู้สึกไม่เจ็บแต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้
ใช่ ทำไมไม่ไปหาหมอ
<laughs> อะไรวะไอ้เหี้ยกูอยากคำคมนะหน่อยมึงไอ้เหี้ยให้กูคำนมทั้งนั้นน่ะ
เปรียบเทียบอย่างอื่นดิ
นะฮะเราก็อยู่ด้วยกันก็ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาก็เยอะ
ครับ
นะฮะ
อันนี้แค่ว่าเรื่อง
เฮ้ยแต่เรื่อง เรื่องที่แบบว่า
ไปเรื่องผจญภัยเยอะ
ใช่เรื่องผจญภัยใครที่แบบว่าอยากให้เราแบบเล่าเรื่องผจญภัยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคอมเมนต์มาเลย
EP หน้ารอ
ใช่
part 2
คอมเมนต์มาเลยคอมเมนต์มาเลย
ขอสัก 30 คอมเมนต์รอบเนี้ย
รอ EP หน้า
คอมเมนต์มาเลยว่าเฮ้ยพี่เล่าให้ฟังหน่อยเวลาพี่อยู่หลังไมค์หรืออะไรกันเนี่ยพี่ถ่ายคลิปแบบเวลาพี่ออกต่างจังหวัดกัน
อ่
อ่า
แล้วไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยแต่ละวันเนี่ยพี่ทำอะไรบ้างอะไร
า
อ่า
เงี้ย
อ่า
ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะฮะเราจะทำตามที่ทุกคนต้องการแล้วกัน
ครับผม
เนาะเพราะว่าเราก็อยากทำคอนเทนต์ที่มันสนุกสนุกอ่ะที่
ใช่
เฮ้ยสนุกอยู่แล้วทุกคนผู้ชายหมดแต่แม่งมันแน่นอน
ตามใจอ่ะ
จบคลิปนี้แล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการแจ้งเตือนกับพวกเรานะครับผมฝากคอมเมนต์เยอะๆนะครับผมอยากให้เพิ่มเติมตรงไหนอะไรนะครับผมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ30 คอมเมนต์เกินได้นะครับผม คอมเมนต์มาได้เยอะๆเลยนะครับผมฝากแชร์ไปด้วยครับ
นะฮะยังไงฝากกด Subscribe ด้วยนะฮะแล้วลูกค้าท่านไหนสนใจนะฮะทักเข้ามาได้นะฮะรับทุกตัวเลยครับผม
ไอ้เหี้ย ไอ้นี่คือเข้าไอ้เหี้ยร้อนเงินเหรอ
รู้สึกร้อน
เพราะน่าจะร้อนเงิน
เป็นกำลังใจนะฮะทุกท่านก็คือสปอนเซอร์ของเราแหละนะฮะช่วยกันกดแชร์นะฮะแล้วก็กด
ครับผม
Subscribe นะครับกดถูกใจกดกระดิ่งให้เราด้วยแล้วกัน
ครับผม ครับ
นะครับก็วันนี้ก็ ไปแล้วพวกเรา
เจอกัน EP ต่อไป
นะEP ต่อไปสนุกแน่
ครับผม
คอมเมนต์มาแล้วกันบ๊ายบาย